สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองปานขอเสนอ ผลการดำเนินงานโครงการทดสอบและถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มผลิตภาพการผลิตสินค้าเกษตรพืชกาแฟ ซึ่งมีการดำเนินงานดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง การอบรมเกษตรกร แบ่งออกเป็นสองรุ่นรุ่นละ ยี่สิบห้า ราย ดำเนินการจัดอบรมรุ่นละ สอง วัน รุ่นที่ หนึ่ง วิทยากรบรรยายความรู้หัวข้อเรื่องเทคนิคการปลูกและการดูแลกาแฟโรบัสต้าสู่การเก็บเกี่ยวผลผลิต ที่มีคุณภาพสำหรับเกษตรกรมือใหม่ และฝึกปฏิบัติการคัปปิ้งและทักษะการทดสอบรสชาติกาแฟ ทำให้เกษตรกรได้ความรู้และมีทักษะนำไปพัฒนาการประกอบอาชีพของตนเองได้ รุ่นที่ สอง วิทยากรบรรยายความรู้หัวข้อเรื่องเทคนิคการปลูกกาแฟและการดูแลกาแฟอาราบิก้าสายพันธุ์เกอิชา สู่การเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีคุณภาพสำหรับเกษตรกรมือใหม่ ฝึกปฏิบัติการคัปปิ้งและทักษะการทดสอบรสชาติกาแฟเช่นกัน กิจกรรมที่ สอง การจัดทำแปลงเรียนรู้ได้คัดเลือกจุดเรียนรู้สองแปลง จุดเรียนรู้แปลงที่ หนึ่ง เรื่องการปลูกกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า เจ้าของแปลงคือนายฤทธิเดชสุวรรณวลัย เกษตรกรมีความสนใจในการปลูกกาแฟโรบัสต้าให้ได้คุณภาพ จุดเรียนรู้แปลงที่ สอง เรื่องการเสียบยอดกาแฟอาราบิก้าสายพันธุ์เกอิชา เจ้าของแปลงคือนายพงกฤษลีลาศีลธรรม มีความสนใจที่จะพัฒนากาแฟอาราบิก้าเดิมให้เป็นกาแฟพิเศษ กิจกรรมที่ สาม การศึกษาดูงานเกษตรกรรุ่นที่ หนึ่ง ศึกษาดูงานกาแฟโรบัสต้า ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดพะเยา วิทยากรบรรยายถ่ายทอดความรู้เรื่องการปลูกกาแฟโรบัสต้า การเลือกซื้อกล้าพันธุ์กาแฟโรบัสต้า การขยายพันธุ์กาแฟด้วยวิธีเพาะเมล็ด และเยี่ยมชมสวนกาแฟโรบัสต้าของเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่ เกษตรกรรุ่นที่ สอง ศึกษาดูงานณร้านกาแฟบาลานซ์คัพเอสเปรสโซ่แอนด์สโลบาร์จังหวัดแพร่ วิทยากรบรรยายถ่ายทอดความรู้เรื่องการทำกาแฟพิเศษ เยี่ยมชมร้านค้าศึกษางานการเชื่อมโยงตลาด การแปรรูปผลิตภัณฑ์การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ศึกษาดูงานณหมู่บ้านมณีพฤกษ์จังหวัดน่าน วิทยากรถ่ายทอดความรู้เรื่องการเสียบยอดกาแฟอาราบิก้าสายพันธุ์เกอิชา การศึกษาดูงานครั้งนี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองปานร่วมบูรณาการกับบริษัท ซี พี น่าน สนับสนุนงบประมาณการดำเนินงานเพิ่มเติมด้วย ทำให้การศึกษาดูงานประสบความสำเร็จไปได้อย่างดี ผลที่เกษตรกรจะได้รับจากกิจกรรมของโครงการในครั้งนี้ เกษตรกรได้รับการส่งเสริมและถ่ายทอดความรู้ในการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิต และการแปรรูปไม้ยืนต้นเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ รวมทั้งสนับสนุนให้เกษตรกรนำความรู้ไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพไม้ยืนต้น เศรษฐกิจให้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐาน และเพียงพอต่อความต้องการของประเทศ ตลอดจนปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแก่เกษตรกร เกษตรกรสามารถเพิ่มมูลค่าการผลิตกาแฟเพิ่มขึ้น มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นและมีความมั่นคงในอาชีพ